สงกรานต์ปีนี้ครับก็อยากให้ทุกๆท่านครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ ขอให้อยู่กับครอบครัวให้อย่างมีความสุขครับผมแล้วก็กลับมาลุยงานกันต่อครับผม
สวัสดีวันสงกรานต์นะครับ ขอให้แฟนบอลทุกคนของ บี ยู นะครับ มีความสุขในวันสงกรานต์ครับผม เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุขมากๆครับผม สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
สุขสันต์วันสงกรานต์แฟนบอล True Bangkok United ทุกคนนะครับ ก็คิดอะไรก็ขอให้สมหวัง แล้วก็เดินทางกลับต่างจังหวัดโดยสวัสดิภาพครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆครับ
สวัสดีวันปีใหม่ไทยครับ เดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆ มีความสุขมากๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันสงกรานต์ปีใหม่ปีนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเมาไม่ขับนะครับ
ก็สวัสดีครับสำหรับแฟนบอลทุกท่านก็สงกรานต์นี้ก็ขอให้เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับก็เล่นสงกรานต์ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยครับผมก็สงกรานต์นี้ก็ขอทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับผมแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเล่นน้ำก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมก็ช่วงนี้อากาศร้อนครับเป็น heat stroke กันเยอะนะครับผมจะได้จะได้มีร่างกายกลับมาเชียร์ True Bangkok United กันเยอะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ แฟน True Bangkok United ในช่วงสงกรานต์นี้ก็ขอให้เที่ยวกันอย่างสนุก แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนอย่างปลอดภัยครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ
Hello everyone, I want to wish you a happy Songkran and uh, I want you to enjoy these three days and have fun and take, uh, take care of yourself.
Hello B U fans, Happy Songkran Day.
Hi B U fan, Happy Songkran Day.